งนี่ปีพื้อ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมครับพบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับวันนี้ได้นี่พี่น้อง
หอยเชอรี่ครับ
ตำบักหุงครับต้มหอยครับพี่น้อง
บอกหอยโอ้โหต้มใหม่ๆครับนี่ยังร้อนๆอยู่เลยนี่
เอาไหม
ว้าย
โอ้ย
ร้อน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 อี โอ้กินได้บ่ละบัด
เอาไหมอู้ตำบักหุง ฝีมือประมาณพี่น้องปลาแดกเครื่องลำเปล่าก็
มีโตบ่คือจังใส่โตอยู่
มี
ใส่เป็นโตเลยได้ป่ะ
พี่น้องครับพี่ โอ้โหพี่
โอ้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน้
โอ ยพี่ครับ โอ้ยมาไหม โอ้ เออคือว่าเนี่ย
หนตัวออกคือไฟบางหัน
บ่ มาให้ละให้ละกองเขาห้อง
อือหือเรื่อง
ลืมกองเขาพี่น้องเลย พี่น้องมา
เต็มติ๊บ
เอาเนี่ย
หอมปะ
มา
ไม่ใช่หอม
แต่มุงทุกอย่างเลยพี่น้อง หอย
หัวใหญ่ครับหัวเฉลี่ย
โอเค โอ้ยบ่ได้กินซ้ำ โอ้
กระถินริมรั้วครับ
ยหอนแห้ง
ห่วยมันมาแห้งบ่
มันหอน พี่ หัวเสือมันเสียบเนาะ
ต้มก็ต้มไม่มา เข่าพ่วงครับ
เราวง เราวงแล้วสุดยอดพี่น้องเลย สุดยอดมัน
เฮ้ยเรามากเหรอ
อืม อืม อืม
อันนี้ระบบ
อืม
เอ้ยของแท้ครับนี่
ยัง
ปลาแดก ปลาแดกตอนครับม่วน
แนวแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ กินมานี่แซ่บครับ
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมตัวนี้
หรือฝืนบ้านๆอันนี้กินบ้านๆพี่น้องเอ้ย นี่
หอยก็ฮ้อนหอนเดียว
อืม อุปเดียคือเด็กสุดยอดเลยประมาณ ปลาแดก น้องสาวประมาณครับน้ำเปล่าครับ
ตวงกาฬสินธุ์เลย
อืม
ระยะ3เฮือนยังได้กินนะ
อืม อืม การยามแดงพี่น้อง ตรงไหนอยู่ อู้คักดีๆ ใส่หมากอีหยังก่อนนี่เหลืองๆนี่
มันเอิก
หมากเอิกพี่น้อง เอา
มันหลายสื่อ มันอร่อยกับแมน มันเอิกกับแมน แต่ว่าซื้อภาษาเพิ่นจักภาษาหยังภาษาไทยเพิ่นภาษาภาคกลาง จักหมากอีหยัง
แล้วคน มา
แต่บ้านเฮามีสองชื่อ
เอา
บักอร่วยกับบักเอิก มันสมธรรมศาสตร์ตัวละ
เนาะ
โบราณเฮาใส่นี่ละบ่มีมะเขือเทศ ตำหุ่งแซ่บครับพี่น้อง
ครับเนาะ
มันน่าเชื่อ
โอ้ย มันยำไม่เบิ้งเนี่ย นี่ครับ FC เป็นเสี่ยวพี่น้อง คุยครับ
หนาวแล้วกันยำเบิดเปียก เรียนกันเสี่ยวแล้ว
โอ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย FC แล้ว
ครับผม
เด็ดเด็ดเด็ดตำหุ่ง สมหอมสุดยอดเนาะ
แม่น
มันโดนกินทีหนึ่ง
ได้เรื่องเลยพี่น้อง
ครับ
ได้เรื่องเลย เอาตาออกน้ำเลยครับ
นี่ ตามทีนี้หน่อยนี่
เอา คุยแล้วครับ ครับ อ่ะ
ครับ